อยู่นะคะ
ฟาวสองแล้วนะ สายตาพี่
เดี๋ยวเราให้บีบีจับซิอันนี้ไม่เกี่ยวนะ
23 มกราคม 2569
ของไม่จริงมันจึงไม่สั่นไม่
ดูที่มันจะได้ไหม
ถ้าอยากเท่าไรจะให้มันไวมันคงไม่ยอมตาต่ำเสียจริงมาดอกพยอม
เพลงหน่อยได้ไหมครับ
ตาต่ำเสียจริงมาดอกพยอมของปลอมของแท้แต่คุณไม่ออกเชื่อ
ได้เลยครับเพลงอะไรดีครับ ท่านชาย เพลงอะไรดีครับ
ของที่ปลอมเหมือนแตงโมคุณชอบไหม ถ้าคุณสงสัยเชิญพิสูจน์ฉันไม่ถึงไม่ต้องวางเงินแสนแล้วแฟนคุณอยากเชื่อถ้าคุณวางเงินแสนแล้วคุณจะร้องมันนิ่มมือจริงๆเอายิ่งกว่าถุง กาแฟ
เพลงอะไรก็ได้ที่คิดว่าเหมาะกับผม อะไรดีอะ นึกไม่ออกมันเยอะ
หมดรอบนะครับ
เพลงอะไรดีพี่เดชช่วยคิดหน่อย พี่เดชอยู่ไหมช่วยคิดหน่อยดิพี่เดชคิดเพลงเก่ง
ขอบคุณบัตรธรรมดาทุกๆใบด้วยนะครับรอบนี้ต้องขออภัยบัตรธรรมดาแล้วนะครับเป็นรอบบัตรเหมากันบ้างแต่ว่าบัตรเหมาขึ้นมาเยอะแล้ว นะครับ
ไม่แกล้ง
ขออนุญาตเคลียร์เวทีกันสักนิดหนึ่งนะครับบัตรเหมาชุดแรกนะครับ 12ใบด้วยกัน
เมื่อกี้เรียก อะไร อันนี้ไม่เกี่ยวนะเขาให้ลองร้องเฉยๆเกมมันจบไปแล้วอ้าว
นะครับจาก FC ของน้องบิววิวนะครับบิวของพรพรหมเมืองเพชร
มันได้ไปแล้วฝั่งนู้นอ่ะ
ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพอ้างว่าเป็นปัญหาเรื่องหลักเขตที่ดินเรื้อรังกันมานานแล้วก็คุมตัวคุมขังอยู่ในพื้นที่ตรงจุดนี้เห็นบอกภรรยาที่หลบหนีไปด้วยกันอันนี้ไม่ได้โดนแจ้งข้อกล่าวหาวันนี้เข้าไปตรวจสอบพื้นที่ที่บอกว่าเป็นพื้นที่ผืนใหญ่ที่มีปัญหาบ้านของทั้งสองคนก็คือน่าจะเป็นบ้านแม่ยายเก่าถูกไหมล่ะที่อยู่ข้างกันนะคะห่างกันแค่ประมาณ300 เมตรแล้วก็ต้องใช้ถนนเส้นหน้าบ้านที่บอกว่าเป็นที่ของแม่ยายมือปืนในการผ่านเข้าออกซึ่งจากการตรวจสอบมีรอยเลือดของทางด้านผู้ตายคุณนัทนะคะอยู่ที่บริเวณพื้นหน้าบ้านในขณะเดียวกันปมทั้งหมดวันนี้คนที่ไขปริศนาคือ
สวัสดีค่ะพี่กิติพจน์สวัสดีนะคะ
นั่งรถไฟไปเที่ยว เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ คนละ300กว่าบาท ไปกลับนะ330 บาท ขึ้นที่บางซื่อ ผู้โดยสาร14 ตู้30 ธันวาคม 2567 ที่ห้วย
นี่นี่
กับ อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
โอ้ยเยอะแล้วเยอะแล้วลอยสูงแล้วลอยสูงแล้ว
ไปดูทะเล
เริ่มสูง
รถปิกอัพกับมอเตอร์ไซค์ เนี่ยอย่างสวยเลยอ่ะ นางเอกแอมปริญญา ไปเที่ยวปีใหม่ 2560 18 ไปเชียงใหม่ไปนอน
จุดชมวิว หยุนไหล เช้าวันที่ 31 ธันวาคม 2567 ทะเลหมอกดวงอาทิตย์จะขึ้นแล้ว เวลา 6:37 น.โอ้พอตื่นตั้งแต่ตี 5ไม่ได้ออกมาดู นี่กางเต็นท์นอนกันนะ เมืองในหมอก เนี่ยมีแค่นี้ <laughs> อย่างนี้เรียกอะไรหมอกนะ ไอน้ำ
วัดเถนพายศรีประจันสุพรรณบุรี วันที่เท่าไหร่วะวันนี้วันที่15 กุมภาพันธ์ 2566แล้ว มาฉลองวันวาเลนไทน์ นั่งหน้าเลยแถวแรก เก้าอี้130 บาท มาสอง15 กรกฎาคม 2566ได้มาวัด แล้วครับท่าน น้ำนะ มาวันนั้นวันที่3 พฤษภาคม ทุเรียนหมอนทอง ส่งมาจากจันทบุรี ได้แกะมาใส่ ถ้วยแล้ววันนี้
น้องต้นข้าว
ต้อนรับน้องต้นข้าว
8 มกราคม 2569
ดังต้อนรับ
เหนื่อยก็รู้เหงา ก็เข้าใจแต่ไม่อาจให้ยืมของแทนคนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ หน้าที่ตามฐานะใจ ห้ามเดินก้าวล้ำเส้นแบ่งภาระในเขตอ้อมแขนไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ คนไม่ใช่แฟน ตำแตงไม่ได้ทำแทนไม่ได้ ทำแทนไม่ได้นะคะ ของพี่ทรายนะคะพี่อนันตชัย
24 กันยายน
จบไปแล้วนะคะ อ่านคอมเมนต์ใครไม่ทันกับประธานอภัยนะคะ
2563
ขอบคุณนะคะ พี่เสียเหมียวนะคะ ที่บอกว่าเข้ามา
ไม่มีใครครอบครอง น้องเป็นนางรองเหมือนชื่ออำเภอหรือไอ ขอบคุณพี่นัทค่ะรถเหมือนชื่ออำเภอขอบคุณพี่นัทค่ะรถเหมือนชื่ออำเภอขอบคุณพี่นัทค่ะรถ